สวัสดีครับท่านผู้ชม FC พี่ๆน้องๆนักหมากรุกทุกท่าน มาพบกันอีกเช่นเคย หมากรุกไทยไก่ก้าวฟ้า วันนี้ให้ชื่อตอนว่า อิเหนาแทงกริด อีปิกแทงเข่านะครับ ก็อยู่ในแอปหมากรุกขั้นเทพออนไลน์ จับคู่มาเจอกับท่าน สายเหนือ ทะลวง ตูดนะครับ ชื่อน่ารักจังนะครับ เป็นเซียนหมาก 10 ทิศนะครับ 1,265 คะแนน เป็นหมากสีแดงเปิดด้วย น่าจะเป็นม้าโยงซ้ายนะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็รับด้วยเบี้ยคู่กลางนะครับ เบี้ยคู่กลาง เสริมโคนขึ้นไปครับ คู่ต่อสู้ก็เสริมขึ้นมา เราก็เสริมโคนขึ้นไปอีกทางด้านปีกขวาม้าซ้ายมาเต็มตัวครับ ในตำแหน่งนี้ เราก็เก็บขุนเข้าป้อมครับ ทางด้านปีกซ้ายคู่ต่อสู้เปิดเบี้ยขึ้นมา เราก็นำม้าขึ้นไปครับ เป็นม้าเทียมครับ เบี้ยคู่กลางนะครับ หรืออีกชื่อหนึ่งก็ ม้าเทียมขุนพลเดี่ยวนะครับ คู่ต่อสู้เป็นม้าซ้ายคนแยกร่างนะครับ เราก็นำเรือนะครับ มากดขุนขุนขยับ จะมาขึ้นทางซ้ายของเรานะครับ ก็ขุนตรงกันก็เป็นตำแหน่งของขุนพึ่งใบบุญครับ ในจังหวะนี้นะครับ ไก่ก้าวฟ้าก็ ตัดสินใจนะครับ เปิดเบี้ยปู3ขึ้นไปยอมให้คู่ต่อสู้กินตัดเข้าในนะครับ ยอมเสียนอกในนะครับ ยอมเสียนอกในแต่ พยายามที่จะให้เกิดลูกชุลมุนนะครับ เพราะเรือของเราเนี่ยส่องไปหาโคนหาเม็ดอยู่นะครับ จังหวะนี้กินมากินกลับด้วยโคนนะครับ คู่ต่อสู้จะทำยังไงต่อน่าจะกินตัดเบี้ยนะครับ มาทางด้านปีกซ้ายของเรานะครับ เพื่อเอาเปรียบเชิงเบี้ยมาจริงๆครับ มาจริงๆก็ ใช้อะไรกินดีนะครับ เดี๋ยวขอลดเสียงนิดนึงนะครับ มีเสียงเตือนดังนะครับ โอเค คู่ต่อสู้ เราใช้ม้ากินคู่ต่อสู้ปักโคนขึ้นมานะครับ ในตำแหน่งนี้ก็ ตัดเลยไหม นะครับ ปล่อยไว้ไม่ได้ครับนะครับ ถ้าเราถอยก็เสียจังหวะทีเดินแล้วก็โคนเราก็มีปัญหาด้วย ตำแหน่งนี้จำเป็นต้องกินครับ มาดูกันต่อว่าคู่ต่อสู้จะใช้อะไรกินนะครับ ใช้เบี้ยกินครับ ใช้เบี้ยกินก็ เป็นเบี้ยซ้อนนะครับ เบี้ยซ้อนซ่อนรักนะครับ ก็จะปักโคนขึ้นมาอีกจังหวะนี้เราก็ก่อกวนครับนะครับ นำม้าไปรุกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันครับ ขุนหนีออกจากเม็ดไม่ได้นะครับ เหมือนเป็นการบังคับครับ โอเคตำแหน่งนี้ก็เอาเม็ดมายืนตำแหน่งนะครับ ป้องกันการไหลของ คู่ต่อสู้ครับวันนี้ก็มาทำคลิปอยู่นอกสถานที่ก็อาจจะมีเสียงรถเสียงรานะครับ ดังสักนิดนึงนะครับอยู่แถว ราดย่าวงเวียนใหญ่นะครับ พาเจ้าหน้าที่ออฟฟิศนะครับมาทำธุระนะครับแถวแถวราดย่านะครับ จังหวะนี้คู่ต่อสู้นะครับ ใช้โคนปัก ถอยไล่มาเรา อยู่ไม่ได้แล้วเมืองบางกอกครับกลับดีกว่านะครับ จะโดนไล่อีกหรือเปล่านะครับเบี้ยริมไม่ไล่ครับ นำขุนหลบตากดนะครับ จังหวะนี้ ปักเบี้ยขึ้นไปครับ นะครับ เราก็เอาเบี้ยกินย้อมเสียนอกในนิดนึงนะครับแต่ได้จังหวะที่เดินไล่ม้านะครับ ถ้าม้าหลุดออกจากตำแหน่งนะครับม้าซ้ายตัวนี้นะครับเราก็จะได้กินเบี้ยฟรีครับเบี้ยซ้อนนะครับ แล้วก็โจมตีเม็ดอีกหนึ่งจังหวะนะครับเอาม้ากินกลับเข้าไป นะครับ คู่ต่อสู้มีปัญหาครับเม็ดมีปัญหาแต่มีเรือผูกอยู่แม่เราก็หลงว่าจะกินเม็ดฟรีนะครับจังหวะนี้โดนไล่ครับ โดนไล่เราก็ต้องสร้างจังหวะทีเดินแล้วก็สร้างปัญหาให้คู่ต่อสู้ต้องแก้ไขครับถอยม้ากลับมาจับกินโคนครับ กลับมาจับกินโคนดีที่สุดครับถ้ากลับมา ในตำแหน่ง จอจาน3ก็จะเป็นจังหวะทีเดินของคู่ต่อสู้ได้เข้าทำก่อนนะครับ จังหวะนี้เราก็ต้องหาจังหวะนะครับ มันการเข้าทำในตัวครับคู่ต่อสู้ต้องผูกครับนะครับ ต้องผูกจังหวะนี้เราก็ เสริมโคนขึ้นไปอีกตัวไหม นะครับ ไหลโคนขึ้นไปครับนะครับ โดนไล่ม้าครับ ไล่ม้าก็ฉีกกลับมานะครับ อยู่ในตำแหน่งม้าซ้อนซ่อนรักเหมือนกันครับ เรามาดูกันต่อครับว่าคู่ต่อสู้นะครับ ท่านสายเหนือนะครับ จะทำอย่างไรต่อนะครับ เรียกสั้นๆนะครับ คำหลังฟังแล้วแบบ น่ารักนะครับ ไม่กล้าออกเสียงจังหวะนี้โดนไล่เรือครับไล่เรือก็ได้จังหวะนะครับตั้งใจที่จะซ้อนเรืออยู่แล้วนะครับ ก็มีเสียงนะครับรถลาวิ่งนะครับเสียงเมื่อกี้เป็นเสียงรถ3ล้อนะครับรถตุ๊กๆของเราเดี๋ยวนี้ท่อเสียงดังไพเราะนะครับคู่ต่อสู้ดันเบี้ยขึ้นมาในตำแหน่งนี้ดีเลยนะครับ เท่ากับเราได้แท่นนะครับเราได้แท่นถาวรคู่ต่อสู้พยายามจะไหลเม็ดมานะครับ เพราะเม็ดของสีแดงเดินไม่ได้จังหวะนี้เราได้จังหวะที่เดินอีกหนึ่งทีครับ นะครับเราก็ ไล่กินม้าครับไล่กินม้าไล่ม้ากลับไปก่อนไม่ใช่ที่อยู่ของท่านนะครับในตำแหน่งนี้นะครับ ไปก่อนครับ จะหนีไม่หนีหรือว่าจะลืมครับถ้าลืมก็จะท่องคาถานะครับ <laughs> คาถาบังตานะครับ คู่ต่อสู้ยังเห็นอยู่ครับถอยม้ากลับไปจับกินโคนเราเหมือนเดิมนะครับ จังหวะนี้เอาไง ลุมไหม ไหนๆเราก็ซ้อนเรือแล้วนะครับเอาเรือมารุมกินเม็ดนะครับ เบี้ยริมเราทิ้งและไม่ผูกแล้วนะครับ ถ้ามัวแต่มานั่งผูกกันนะครับก็จะไม่ได้จังหวะทีเดินครับคู่ต่อสู้ ถอยเม็ดหนีนั่นเราไปกดเม็ดนะครับจับกินเบี้ยทางด้านปีกขวานะครับ คือเบี้ยริมเราทิ้งแล้วนะครับ เราได้ตำแหน่งนะครับ ได้ตำแหน่งช่วงกลางกระดานนี้เป็น ของเราครับคู่ต่อสู้ก็สวนนะครับสวนกลับนะครับทิ้งเบี้ยให้กินเลยนะครับ แต่จะใช้ม้านะครับคิดว่าใช้ม้ากินโคน 2-1 เราแน่นอน จังหวะนี้เอายังไงต่อครับ ไปครับ เอาเม็ดขึ้นไปผูกโคนแล้วก็ต่อเม็ดนะครับ ถ้าคู่ต่อสู้ไม่ทำอะไรเราจะกินเม็ดฟรีรุกนะครับแน่นะครับ คู่ต่อสู้จะ เอายังไงกับเราตำแหน่งนี้เดี๋ยวดูเรือเราจะหนีออกได้ไหม ยังไม่มีอะไรมาจับกินใช่ไหม ถอยม้ามาจับกินนะครับได้นะครับแต่เราจะกินเม็ดก่อนนะครับ ก็ว่ากันไปครับในตำแหน่งนี้นะครับ คู่ต่อสู้ใช้เม็ดกินโคนกินครับโคนกินขึ้นไปม้ามาไล่เรือเราก็ เอาโคนรุกก่อน แล้วขยับเรือหนี กินเบี้ยนะครับ ก็จะได้จังหวะที่เดินนิดนึงนะครับส่วนม้าซ้อนซ่อนรักของสีขาวนะครับก็คุมคลองไว้แล้วนะครับคลองนะครับ คลองนี่1 2 3 4นี่4ตานะครับ คลองชอดชิ่งนะครับเรือไม่สามารถลงมากดดันนะครับ คู่ต่อสู้ตัดสินใจปักโคนมาแบบนี้ไล่ เบี้ยกิน เอาเบี้ยในกินไล่โคนโคนหนีปักโคนรุกกินม้า นะครับ ไปครับ ก็ต้องแลกทีเดินกันนิดนึงนะครับคู่ต่อสู้กินเราไม่ใช้เบี้ยริมกินนะครับ ใช้เบี้ยริมกินก็จะเป็นเรือก็จะมาก่อกวนเราครับม้ามีปัญหาครับ จังหวะนี้โดนปักมาแล้วก็ ไปครับโคนครับอิเหนาแทงกริดนะครับ ปักเข้าไปอีกหนึ่งดอกบอกเพื่อนกันรุกนะครับ คู่ต่อสู้จะหนีไปไหนเอ่ยนะครับ เรากินมาเราก็สามารถหนีมามาแบบนี้สวยครับ เราใช้โคนกิน คู่ต่อสู้ต้องใช้ เรือกินนะครับจะใช้ถ้าเอาโคนกิน จังหวะนี้เราลุกครับ อีปริกแทงเข่านะครับแทงเข่าเข้าไปอีกหนึ่งดอกแล้วก็เรากินเรือครับกินเรือ นะครับ ต่อด้วยเรือรุกไปอีกหนึ่งดอกครับกลุ่มประกันทดน้ำนะครับ ลงไปคลอง7คลอง8เดี๋ยวนี้นะครับอย่าขึ้นมานะครับ ถ้าลงไปเราก็จะลุกลุก ลุกลุก ได้จังหวะนะครับมาแบบนี้ จบครับนะครับโอ้โหกลุ่มประกันทดน้ำนะครับลุกจนสวยงามในตำแหน่งนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมหมากรุกไทยไก่เก้าฟ้าทางช่อง YouTube นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วพบกันใหม่ EP หน้านะครับคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ EP ID นี้ครับก็เป็น ID ใหม่นะครับเพิ่งเปิดได้ไม่กี่วัน